ถ้าคุณตัดสินใจที่จะไปต่อในความสัมพันธ์นี้นะคะ ความรักของคุณจะเป็นไปในทิศทางไหนค่ะ จะมีโอกาสพัฒนาสมหวัง จะมีโอกาสกลับมาดีกัน จะมีโอกาสพัฒนาไปสู่การเป็นครอบครัว หรือจะมีโอกาสที่เขาจะ take action มากกว่านี้หรือไม่ การตัดสินใจนี้จะเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องหรือผิดพลาด วันนี้แม่หมอมีไพ่ด้วยกันทั้งหมดให้คุณลูกดวงสามารถเลือกได้สองกองนะคะ นี่คือไพ่กองที่หนึ่งค่ะ และนี่คือไพ่กองที่สอง ให้คุณลูกดวงเลือกกองหน้าไพ่ที่คุณมองว่าใช่ที่สุด ชอบที่สุด จากนั้นเราไปฟังคำทำนายกันค่ะ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับ Energy และพลังงานของทุกท่านเลยที่เลือกไพ่กองที่หนึ่งนะคะ เรามาดูกันนะคะ คนที่เลือกไพ่กองที่หนึ่งจากนี้ไปจะเป็นยังไง จะเกิดอะไรขึ้นกับตัวของคุณและความสัมพันธ์นี้นะคะ ถ้าคุณเลือกจะไปต่อกับเขาไพ่อยากบอกอะไรกับความรักที่คุณมีอยู่ในตอนนี้ค่ะ สิบไม้เท้า ได้พลังงานของ Ten of Cups และได้พลังงานของไพ่ เก้าถ้วยนะคะ แม่หมอมองว่าคุณจะมีความสุขนะ ถ้าคุณคิดจะไปต่อกับความสัมพันธ์นี้ในช่วงแรก อาจจะเป็นช่วงอึดอัดใจนะคะ เราทั้งคู่อาจจะต้องมีการปรับตัวเข้าหากันที่ค่อนข้างเยอะนิดนึงเนาะ หรืออาจจะเป็นตัวของเราเองที่อาจจะเหนื่อยกับการพยายามควบคุมอะไรบางอย่างในความสัมพันธ์นี้ มันอาจจะมีทั้งสุขและทุกข์ปนๆกันไปนะคะ หรือว่าในช่วงแรกๆอาจจะมีความรู้สึกอึดอัดกันนิดนึง แต่ว่าเมื่อคุณกับเขาเนี่ยสามารถปรับตัวเข้าหากันได้ หรือเปิดใจในการพูดคุยกันได้นะ แม่หมอมองว่ามันจะเป็นความรักที่มีความสุขและจะเป็นความรักที่เข้ามาเติมเต็มนะ คุณกับเขาอาจจะมีการชอบอะชอบกินเหมือนกัน ชอบเที่ยวเหมือนกัน ชอบทำงานเหมือนกันนะคะ แม่หมอมองว่ามันจะเป็นความรักความสัมพันธ์ที่มันมีแนวโน้มว่าตัวของคุณกับคนคนนี้จะมีโอกาสที่จะเข้ามาเติมเต็มซึ่งกันและกัน จะมีบรรยากาศของความสุขใดๆเกิดขึ้น สี่เหรียญนะคะ สามไม้เท้า <coughs> และได้ energy นะคะของไพ่ ออกมาสองใบเลยอะ The Temperance และเก้าไม้เท้า แม่หมอมองว่าความรักครั้งนี้จะเข้ามาเปลี่ยนชีวิตคุณนะ ถ้าคุณจะไปตัดสินใจที่จะไปต่อกับความรักความสัมพันธ์นี้ จะมีแนวโน้มว่าชีวิตของคุณจะมีการพัฒนาไปสู่ความมั่นคงมากขึ้น ความรักครั้งนี้จะเข้ามาเปลี่ยนแปลงให้คุณเป็นคนที่ขยันมากขึ้นกว่าเดิม มีเป้าหมาย มี mindset มีความกระตือรือร้นมากขึ้นนะคะ จริงอยู่ว่าตัวตนของคุณกับเขาอาจจะชอบเที่ยวชอบกิน แต่ว่าในเรื่องราวของการทำงานหรือการอยากมีเป้าหมายในการใช้ชีวิต ทั้งคู่ก็จะพยายามกระเตื้องกระตือรือร้นเช่นกันนะคะ แม่หมอมองว่ามันอาจจะมีเรื่องราวของความหึงหวงเกิดขึ้นเล็กๆด้วยนะ ถ้าคุณอยากจะไปต่อกับความรักครั้งนี้จริงๆ แต่ว่าความรักครั้งนี้มั่นใจอย่างหนึ่งว่าจะมีการพัฒนาไปสู่การต่อยอดที่ทำให้ความรักมั่นคง อาจจะเป็นความมั่นคงทั้งทางด้านการงานที่มากขึ้นด้วย ในขณะที่บางท่านอาจจะเป็นความมั่นคงทางด้านการเงิน ดังนั้นถ้าถามว่าคนคนนี้เนี่ยถ้าคุณจะไปต่อกับเขาจะเป็นอย่างไร แม่หมอมองว่ามันจะมีทั้งความสุขนะคะ แล้วก็ความทุกข์ คุณอาจจะมีความอึดอัดในเรื่องราวของการที่ต้องปรับตัวเข้าหาซึ่งกันและกันนะต้องคอยส่งเสริมกัน แต่ในขณะเดียวกันความรักครั้งนี้ก็จะนำความสุขที่เข้ามาเติมเต็มหัวใจให้กับคุณและเขาและทำให้เราทั้งคู่ อยากจะทำให้ความสัมพันธ์นี้มันจริงจังมากขึ้นค่ะ นี่ก็คือพลังงานของคนที่เลือกไพ่กองที่หนึ่ง ความรักครั้งนี้จะเปลี่ยนแปลงคุณนะคะ ให้คุณเป็นคนที่มีความมั่นคงมากขึ้นกว่าเดิม มองหาเป้าหมายในชีวิตมากขึ้น และเราจะเข้ามาเติมเต็มความสุขให้แก่กันและกันค่ะ ถ้าคุณรู้สึกว่าพลังงานนี้เป็นของคุณพิมพ์คำว่าน้อมรับคำทำนาย มารับพลังงานดีๆได้เลยนะคะ หรือสำหรับท่านใดอยากเจาะลึกดวงของคุณแบบละเอียดนะคะ คุณกับเขาจะมีแนวโน้มความรักความสัมพันธ์จะเป็นอย่างไร เขาอยากพูดหรืออยากสื่อสารอะไรกับคุณ ความรักครั้งนี้ไปต่อได้ไหมจะมีแนวโน้มในการชัดเจนไหม ก็สามารถสอบถามรายละเอียดในการดูดวงเพิ่มเติมตรงนี้เข้ามาได้นะคะ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับพลังงานของคนที่เลือกไพ่กองที่สองค่ะ เรามาเช็ค energy และเช็คพลังงานกันนะคะ คนที่เลือกไพ่กองที่สองไพ่อยากบอกอะไรกับคุณสำหรับในเรื่องความรักครั้งนี้ อะไรจะเกิดขึ้นนะ ถ้าเราจะเลือกเขาเข้ามาเป็นคู่ชีวิต ถ้าเราจะเลือกเขาเข้ามาเป็นหวานใจ ความรักครั้งนี้จะเป็นไปในทิศทางไหนค่ะ The Emperor อ่ะ ได้พลังงานของ The Death นะคะ อือหือ และได้ Energy ของ Knight of Wands แม่หมอรู้สึกว่าถ้าคุณจะเลือกคนคนนี้เข้ามาในความรักความสัมพันธ์ของคุณ อาจจะมีเกณฑ์ที่คุณกับเขาอาจจะได้เดินทางไกลไปทำงานด้วยกันนะ หรือมันอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่คุณกับเขาอยู่ต่างถิ่นต่างแดนก็ได้ แม่หมอมองว่าคนคนนี้เขาจะเข้ามาควบคุมอะไรบางอย่างในชีวิตของคุณน่ะ เขาจะค่อนข้างเข้ามาเอ่อเหมือนกับบงการอะไรบางอย่างในชีวิตเพื่อให้คุณน่ะมีความกระเตื้อง แล้วก็อาจจะเข้ามาต่อยอดหรือส่งเสริมในเรื่องราวของการงานอะไรบางอย่างมากขึ้นด้วยนะคะ ในบางท่านเนี่ยมันจะเป็น energy พลังงานที่เหมือนคุณทั้งคู่จะมีความมั่นคงมากขึ้น คนคนนี้อาจจะมีความเป็นผู้ใหญ่มากกว่าคุณ อาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดน หรือเป็นความรักทางไกล อยู่ไกลกันนะ แต่ว่าที่แน่ๆการมาถึงของคนคนนี้ เขาจะเหมือนทำให้คุณรู้สึกมั่นใจในอะไรบางอย่าง แล้วคนคนนี้เป็นคนมี power นะ คุณจะต้องยอมรับเขาอะเหมือนคุณจะต้องยอมรับเขาเข้ามาเป็นหัวหน้าในเรื่องราวของความสัมพันธ์ หรือเป็นผู้นำในความสัมพันธ์นี้ Knave of the Chalice นะคะ ได้พลังงานของไพ่ The Temperance แล้วก็ King of the Pentacles ถ้าคุณไปต่อกับความรักครั้งนี้แม่หมอมองว่าคนคนนี้เขาจะเข้ามาดูแลคุณนะ ในเรื่องราวของการเงินหรือทุนทรัพย์นะคะ หรือจะทำให้ความสัมพันธ์นี้มันเติบโตในเรื่องราวของความมั่นคงมากขึ้น มันมีเกณฑ์อย่างนี้ค่ะคุณลูกดวง เช่น ความรักครั้งนี้ในบางคู่เนี่ยมันอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่คุณทั้งคู่อาจจะอยู่ไกลกันใช่ไหมคะ บางคนอาจจะมีการตัดสินใจที่จะโยกย้ายตามกันไป ไปใช้ชีวิตไปทำมาหากินด้วยกันอยู่ในพื้นที่ต่างถิ่นต่างแดนที่คุณไม่เคยอยู่ หรือบางคนอาจจะเป็นแนวโน้มที่คนคนนี้อาจจะเป็นคนไกลก็จริง หรือไม่ได้อยู่ใกล้ชิดกับคุณมากมาย อาจจะเป็นความสัมพันธ์ไปมาหาสู่กัน แต่คุณกลับรู้สึกว่าคุณมีความสุข แค่มีเขาเราก็มีความสุขแล้ว มันไม่ได้มีความทุกข์อย่างเดียวนะคะ แม่หมอรู้สึกแบบว่ามัน มันจะเป็นความสัมพันธ์ที่มันอาจจะไกลกันหน่อย อาจจะต้องมีการเดินทางนะคะ บางคนเนี่ยมันอาจจะเป็นการที่กลับมาคบกันกับคู่ที่เคยเลิกกันไปแล้วกลับมาคบกันใหม่ก็ได้ เหมือนคนคนนี้กับคุณอาจจะมีความผูกพันกันทางด้านจิตวิญญาณเนาะ อาจจะเป็นการที่เพิ่งเจอกันแต่กลับรู้สึกว่าคุ้นเคย เหมือนเราเคยพบเคยเจอกันจากในอดีตชาติอะไรก็ว่าไปเนาะ แต่มันได้ energy ของ The Death นะ แม่หมอมองว่าคู่นี้มันเป็นคู่ที่ตามกันมาจากอดีตนะคะ หรือไม่ก็อาจจะเป็นคู่ที่เคยพบเคยเจอเคยคบกันแล้วแล้วเลิกลากันไปกลับมาคบกันใหม่ หรืออาจจะเป็นการเจอกันครั้งแรกก็จริงแต่รู้สึกคุ้นเคยมากๆ และเป็นความรักที่อาจจะมีความที่ต้องโยกย้ายไกลกันหรือต่างถิ่นต่างแดนนะ ถ้าคุณจะไปต่อกับคนนี้มันจะมีโอกาสที่คุณจะมีความสุข คุณจะเปลี่ยนแปลงไปสู่การเงินที่มันมั่นคงมากขึ้น แต่คนเนี้ยจะให้ความรู้สึกว่าเขาจะ support คุณหรือคุณจะเจอสายเปย์นะคะนะ แล้วก็คุณอาจจะมีแนวโน้มในการที่จะยอมเปลี่ยนแปลงการงานของตัวเอง หรือสิ่งที่ตัวเองทำเพื่อความรักค่ะ ถามว่ามันไปต่อได้ดีไหม สำหรับแม่หมอมองว่ามันไปต่อได้นะ มันเป็นความถูกใจอะ คุณรู้สึกว่าแค่มีเขาคุณก็ถูกใจแล้ว แล้วเขาเข้ามาเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณให้มันเหมือนมีความมั่งคั่ง ร่ำรวย มีความมั่นคงมากขึ้นกว่าเดิม แล้วก็ตัวของคุณกับคนคนนี้อาจจะมีความคิด มีแนวโน้ม มีไอเดีย มีทัศนคติที่อาจจะอยากทำธุรกิจใหม่ๆร่วมกัน มองหาโอกาสทางด้านการเงินใหม่ๆ หรือเขาอาจจะมอบอาชีพอะไรบางอย่างให้กับคุณก็ได้นะคะมองว่าคนที่เลือกไพ่กองที่สองอาจจะเป็นความรักที่เรากับคนคนนี้อาจจะเป็นคนที่อยู่ไกลกัน หรืออาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างมีความต่างในเรื่องราวของความคิด คนของคุณค่อนข้างมีความเป็นผู้นำเจ้าจี้จุกจิก เจ้ากี้เจ้าการและใจร้อนหน่อยนะคะ คนนี้เขาผ่านโลกมาเยอะค่ะ ดังนั้นเขาก็เลยอาจจะมองว่าถ้าเขาจะมีความรักเขาอาจจะอยากเป็นผู้นำในการดูแลคุณ แต่ว่าคุณก็กลับรู้สึกถูกใจกับการที่ได้รับการดูแลนั้นๆ สำหรับแม่หมอมองว่าเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่น่ากลัวนะคะ ถ้าคุณจะไปต่อกับความรักครั้งนี้จริงๆ มันจะถูกใจคุณ คุณจะรู้สึกว่าคุณตัวเล็กตัวน้อยอะในความรักครั้งนี้ แล้วก็เราทั้งคู่อะจะมีไอเดียหรือมีความคิดที่จะช่วยกันแบบสร้างสรรค์ทำธุรกิจใหม่ๆด้วยกัน หรือทำโอกาสทางด้านการงาน มองหาลู่ทางใหม่ๆ ไปด้วยกันเพื่อสร้างความมั่นคงนะคะ ถ้าคุณรู้สึกว่าพลังงานนี้และ energy นี้เป็นของคุณ พิมพ์คำว่าน้อมรับคำทำนายมาได้เลยค่ะ หรือสำหรับคุณลูกดวงท่านใดนะคะ อยากเจาะลึกดวงของตัวเองเนาะ ในตอนนี้คนคนนี้กำลังคิดและรู้สึกอย่างไรกับคุณ เขาอยากสื่อสารหรือคุยอะไรกับคุณนะคะ ก็สามารถสอบถามรายละเอียดในการดูดวงเพิ่มเติมตรงนี้มาได้เลย สำหรับแบบพิมพ์จะได้รับคำทำนายเป็นข้อความเสียง ตอบกลับใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ขอรูปคนรักของคุณหนึ่งใบ พร้อมพิมพ์สถานการณ์คร่าวๆนะคะ หรือว่าท่านใดที่อยากคุยกับแม่หมอเป็นการส่วนตัวแนะนำจองคิวล่วงหน้าหนึ่งวัน จะมีคิวว่างตั้งแต่บ่ายโมงถึงสองทุ่มนะคะ ยังไงขออวยพรให้ความรักครั้งนี้โชคดีค่ะ